ร่มพับ3ตอนแบบไหนพกพาแล้วไม่เกะกะนะครับวันนี้ธนาค้าร่มรวยมาแนะนำเลยครับมี3รุ่นด้วยกันเลยนะครับร่มที่ผมถืออยู่นี่ครับเป็นร่มพับ3ตอนนะฮะแบบแฟชั่นนะครับด้านในนะฮะมี UV สีดำกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีโครงก้านคือกันมาสนิมเลยนะครับผมตัวนี้โครงก้านสามารถยืดหยุ่นได้ด้วยนี่ครับเป็นไงฮะพกพาได้นะครับสะดวกสบายไม่เกะกะนะใส่กระเป๋าได้พกพาได้ตัวนี้นะครับขายส่งยกกล่อง1กล่องนะฮะมี100คันขายส่งเพียงคันละ75 บาทรุ่นต่อไปนะครับที่แบบพกพาง่ายเลยนะครับตัวนี้แนะนำเลยแล้วก็เป็นสินค้าขายดีของบริษัทธนาค้าร่มรวยเลยนะครับตัวนี้ครับเป็นร่มพับ3ตอนสีพื้นยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะครับเป็น UV สีเงินนะครับโครงก้านสามารถยืดหยุ่นได้เช่นเดียวกันนะครับด้านในมี UV สีเงินนะครับโครงก้านขึ้นกันสนิมเป็นอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับขายส่งยกกล่องครับ1กล่องมี100คันขายส่งมีกันละ55 บาทเห็นไหมฮะพกพาแล้วเก็บได้ง่ายมากเลยนะครับนี่ครับแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะพกพาไปไหนได้นะครับสามารถเดินทางได้สะดวกสบายด้วยนะครับกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีต่อไปนะครับเป็นร่มนะฮะพับ3ตอนลายสก๊อตยี่ห้อธนาค้าร่มรวยนะตัวนี้นะขายส่งยกกล่องนะครับ1กล่องมี100คันขายส่งเพียงคันละ55 บาทนะครับตัวนี้ก็โครงการสามารถยืดหยุ่นได้1กล่องคะสีคะลายนะครับผมพกพาง่ายนะเก็บก็ได้หรือว่ากางมาใช้กันแดดกันฝนตอนเช้าตอนเย็นตอนบ่ายตอนเที่ยงได้หมดเลยนะครับนะเวลาฝนตกก็สามารถกางได้ด้วยนะครับนี่ครับเป็นไงสีสันสดใสสวยงามเป็นอย่างมากนะครับธนาค้าร่มรวยเปิดร้านขายร่มส่งทุกวันนะครับอาณาจักรขายร่มส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยต้องธนาค้าร่มรวยช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 ไลน์แอดของเรา SIT 0824477555 ธนาค้าร่มรวยอาณาจักรขายร่มส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย